สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กร่างอีกแล้ว แรมโบ้ตะเพิดแอมเนสตี้ ปมแถลงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เป็นสัญญาณอันตรายต่อเสรีภาพ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล แถลงหลังจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเรียกร้องของนักกิจกรรม 3 คนที่เป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวให้มีการปฏิรูปสถาบันระหว่างการชุมนุมเมื่อปี 2563 เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แอมเมอลีน จิล รองผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคฝ่ายวิจัย แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล เผยว่าแม้คำวินิจฉัยนี้จะไม่มีบทลงโทษหรือค่าปรับ แต่มีผลกระทบเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับประชาชนชาวไทยหลายหมื่นคนที่แสดงความเห็นหรือวิจารณ์อย่างชอบธรรมต่อบุคคลสาธารณะหรือสถาบันทั้งโดยการแสดงความเห็นทางตรงหรือทางออนไลน์ซึ่งอาจนำไปสู่การดำเนินคดีข้อหาร้ายแรงต่อแกนนำทั้ง3คนและบุคคลอื่นๆอีกมากโดยฐานความผิดการล้มล้างการปกครองนี้มีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือโทษประหารชีวิต ถ้าคำวินิจฉัยนี้มีเจตนาเพื่อทำให้ประชาชนหวาดกลัวและขัดขวางพวกเขาจากการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ผลที่ออกมาจะตรงกันข้ามดังที่เห็นจากการติดแฮชแท็กอย่างกว้างขวางการส่งทวิตและข้อความทางโซเชียลมีเดียมากมายทันทีหลังศาลมีคำวินิจฉัยประชาชนชาวไทยกว่า 200,000 คนได้ลงนามในจดหมายเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 หรือกฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ในประมวลกฎหมายอาญาของไทย เป็นความย้อนแย้งอย่างยิ่งที่คำวินิจฉัยนี้มีขึ้นในวันเดียวกันกับที่มีกระบวนการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนหรือ UPR รอบที่ 3 ของประเทศไทยตามวาระขององค์การสหประชาชาติที่กรุงเจนีวาโดยในรอบก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้ปฏิเสธข้อเสนอแนะจากประเทศต่างๆในที่ประชุม UPR ที่เรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งถือเป็นสัญญาณต่อประชาคมระหว่างประเทศว่าประเทศไทยไม่มีเจตนาใดๆที่จะดำเนินการเพื่อให้กฎหมายนี้มีเนื้อหาสอดคล้องกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศโดยเฉพาะในแง่การคุ้มครองสิทธิในเสรีภาพการแสดงออก คำวินิจฉัยนี้ฉายเงามืดมนทาบทับประเทศไทยที่เริ่มเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวจากนานาชาตินับเป็นเรื่องน่ากังขาในเจตนาของรัฐบาลไทยที่แสดงท่าทีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาพักผ่อนในประเทศแต่กลับจำกัดและกดขี่สิทธิของคนไทยเองด้านแรมโบ้ทุบแอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลก้าวก่ายเคลื่อนไหวทำลายไทยลั่นถึงเวลาแล้วที่ประชาชนคนไทยต้องช่วยกันขับไล่พ้นประเทศยกในหลายประเทศก็ตะเพิดองค์กรต่างชาตินี้มาแล้ว นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีแอมเมลีนจิลรองผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคฝ่ายวิจัยแอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาพูดถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านี่เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับประชาชนชาวไทยหลายหมื่นคนที่แสดงความเห็นหรือวิจารณ์อย่างชอบธรรมต่อบุคคลสาธารณะหรือสถาบันถ้าคำวินิจฉัยนี้มีเจตนาเพื่อทำให้ประชาชนหวาดกลัวและขัดขวางพวกเขาจากการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ผลที่ออกมาจะตรงกันข้ามดังที่เห็นจากการติดแฮชแท็กอย่างกว้างขวางการส่งทวิตและข้อความทางโซเชียลมีเดียมากมายทันทีหลังศาลมีคำวินิจฉัยประชาชนชาวไทยกว่า 200,000 คนได้ลงนามในจดหมายเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 หรือกฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ในประมวลกฎหมายอาญาของไทย นายเสกสกลระบุว่าการที่ Amnesty International ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้กำลังเข้าข่ายละเมิดศาลหรือไม่และกำลังเข้าข่ายในการปลุกระดมให้คนเกิดการต่อต้านอำนาจศาลหรือไม่องค์กรแห่งนี้อุปโลกตัวเองว่าเป็นองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนแต่การกระทำนั้นเข้าข่ายสนับสนุนให้กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งละเมิดอำนาจศาลและละเมิดสิทธิมนุษยชนสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนส่วนใหญ่ที่สำคัญองค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรต่างชาติไม่ควรยุ่งเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองของไทยอย่างยิ่ง นายเสกสกลกล่าวต่อว่าประเทศไทยยังสมควรให้องค์กรแห่งนี้อยู่ในประเทศอีกหรือเพราะที่ผ่านมาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าองค์กรแห่งนี้เคลื่อนไหวเป็นอันตรายต่อประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดคอยให้การสนับสนุนกลุ่มบุคคลที่สร้างความรุนแรงออกแถลงการแต่ละครั้งก็ค้านสายตาคนทั้งประเทศขนาดกลุ่มม็อบใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่แอมเนสตี้ยังออกมาเรียกร้องให้ตำรวจยุติการใช้ความรุนแรงซึ่งสวนทางกับความจริงมาโดยตลอดดังนั้นถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยคนไทยควรพิจารณาขับไล่องค์กรแห่งนี้พ้นผืนแผ่นดินไทยเหมือนหลายๆประเทศไม่ว่ากัมพูชาอินเดียฟิลิปปินส์หรือแม้แต่ฮ่องกงก็ไม่ยอมให้แอมเนสตี้อินเตอร์เนชั่นแนลเคลื่อนไหวในประเทศต่อไป เพราะการเคลื่อนไหวนั้นเป็นการทำลายประเทศอย่างต่อเนื่อง และคนที่ออกมาพูดก็ไม่ใช่คนไทย ดังนั้นไม่เข้าใจวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย อ้างแต่เรื่องสิทธิมนุษยชน แต่ทำไมยอมให้คนกลุ่มหนึ่งก้าวล่วงและละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ ซึ่งนั่นก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงยิ่งกว่า แต่องค์กรแห่งนี้กลับทำไม่รู้ไม่เห็น ดังนั้นการเคลื่อนไหวของ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล เชื่อได้ว่ามีวัตถุประสงค์และเงื่อนไขในการทำลายประเทศไทยโดยแท้จริง นายเสกสกลย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่คนไทยควรจะได้ช่วยกันขับไล่ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล พ้นประเทศไทยเสียที อยู่ไปก็สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทย สร้างความแตกแยกให้ประเทศไทย ไม่รู้จักจบสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ